สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่บุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างยูเนี่ยนเบอร์ลินเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างไฟร์บวร์กคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 2:30 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสตาดิโอนอันแดอันเตนฟอสไตร ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านเบนยามินคอตุส และก่อนเข้าบทวิเคราะห์ทางเราขอแนะนำไลน์บอท AI วิเคราะห์บอลของเราหน่อยไลน์บอทของเราไม่มีโฆษณาเว็บพนันเด้งให้เพื่อนๆต้องรำคาญไลน์บอทของเราจะตอบเมื่อเพื่อนๆพิมพ์โค้ดที่เพื่อนๆสนใจเท่านั้น เช่นบอลเด็ด1คู่ประจำวันฝากเพื่อนๆที่สนใจแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @440gngca หรือสแกนได้ที่ QR Code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านยูเนี่ยนเบอร์ลินความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 7 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 7 ประตู วันนี้ยูเนี่ยนเบอร์ลินเกมล่าสุดลูกทีมของโบสเวนเป็นฝ่ายแพ้ให้กับทีมจากฝูงลีก พร้อมกับส่งผลให้พวกเขาไม่ชนะใครมา 3 นัดหลังสุดที่ลงเตะ อย่างไรก็ตามสภาพทีมล่าสุดจัดว่าสมบูรณ์แม้ว่าจะมีแข้งเดี้ยงค้างสต็อก 3 รายก็ตามแต่เป็นแข้งที่เดี้ยงยาว ไม่มีผลต่อการจัดทัพอยู่แล้ว คาดว่านัดนี้จะเลือกจิ้มนักเตะหน้าเดิมๆ ลงสนามอีกครั้งจะมีโอกาสปรับเปลี่ยน ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็คือทอมโรเทอร์วิงแบ็กซ้ายกับยอเบ้เฟอร์เทสเซนปีกซ้ายกลับมาลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้ง ขณะที่หัวหอกตัวเป้าจะยังได้เห็นจอแดนซิบัตชูลงสนามเป็นตัวเกมที่ 2 ติดต่อกัน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนไฟร์บวร์กกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 6 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 6 ประตู วันนี้ไฟร์บวร์กภาพรวมยังโชว์ฟอร์มได้ดีเช่น เคยหลังจากที่ลูกทีมของยูเลียนชูสเตอร์หลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวจาก 4 นัดหลังสุดที่ลงเตะในลีก ด้านความพร้อมไร้เงาตัวผู้เล่นหลักกระบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้กวน และคาดว่าการออกไปเยือนวันนี้จะวางเอเรนเดงชีรับหน้าที่เป็นเพลย์เมคเกอร์ระหว่างแดนกลาง และหน้าที่จะมีจูเนียร์อดามูที่จะยืนค้ำเดี่ยว เป็นหน้าเป้ารอจบสกอร์เช่นเคย 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ยูเนี่ยนเบอร์ลินจะมาในระบบ 3-4-3 นำทีม โดยเฟรเดอร์ครอนโน ดานิโลดูกี้ เควินโฟก ดิโอโกไลเต้ คริสโตเฟอร์ทริมเมล อันโยชาเคมไล รามี่เคดิรา ทอมโรเทอร์ ชองวูยอง จอร์แดนซิบัตชู ยอเบ้เฟอร์เทเซน ไฟบวกจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยโนอาทิโบลู ลูคัส คูปเลอร์ มัตเทียส กินเทอร์ ฟิลิป ไลฮา คริสเตียน กุนเทอร์ พาทริก อุสเตอร์ เฮอร์ฮาเกอร์เกอร์ มาซิมิเลียน เอเกตาย ริซิโดอัน เอเรนเดงชี วินเชนโซ กริโฟ จูเนียร์ อดามู ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านยูเนี่ยนเบอร์ลิน ชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตูเสีย 8 ประตู ไฟร์บวกยังคงทำผลงานจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียว หลัง 4 เกมท้ายหลุดแพ้ไปเพียงแค่หนเดียวเท่านั้น เองเรียกได้ว่าพวกเขามีฟอร์มการเล่นที่สวยหรูเลยทีเดียว และการออกไปเยือนวันนี้ก็พร้อมสานต่อฟอร์มการเล่นที่ดีเช่น เคยสวนทางกับยูนิโอนเบอร์ลินเจ้าบ้านที่ดันแพ้รวดมา 2 นัดซ้อน และไม่ชนะใครเลยตลอด 3 เกมท้ายที่ลงเตะ จึงมองว่าการเปิดบ้านรับมือทีม ที่เหนือกว่าในแง่ของผลงานเช่นนี้อย่าได้หวังถึงชัยชนะ เปอร์เซ็นต์ที่ยูเนี่ยนเบอร์ลินจะชนะอยู่ที่ 15% เปอร์เซ็นต์ที่ไฟบวกจะชนะอยู่ที่ 55%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 30%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่ายูเนี่ยนเบอร์ลินเปิดบ้านแพ้ไฟบวกไปด้วยประตู0-1 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ